สวัสดีครับเพื่อนๆมาอัปเดตข่าวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกันต่อนะครับดอนนี่ ฟาน เดอ เบคครับตอนนี้ต้องบอกเลยว่า ตอนนี้เขาไม่สามารถแย่งตำแหน่งภายในทีมของแมนยูไนเต็ดได้ แม้ว่าเขาจะอยู่ที่แมนยูไนเต็ดมาแล้ว 3 ซีซั่น โดยการเข้ามาคุมทีมของเอริกเทนฮากทำให้มีข่าวว่าฟาน เดอ เบคครับอาจจะได้พิสูจน์ตัวเองอีกครั้ง โดยฟาน เดอ เบคครับไม่มีพื้นที่ว่างในการลงสนามสำหรับแมนยูไนเต็ดและแมนยูไนเต็ดอาจจะปล่อยเขาออกไปในรูปแบบของการยืมตัว โดยตอนนี้มีทีมยักษ์ใหญ่ของอิตาลีก็คืออินเตอร์มิลานกำลังจับตามองฟาน เดอ เบคอยู่นั่นเอง นอกจากอินเตอร์มิลานแล้วยังมีทีมในพรีเมียร์ลีกให้ความสนใจเขาที่จะดึงตัวเขาไปใช้งาน ไม่ว่าจะเป็นทีมอย่างอาร์เซนอลซึ่งก็ต้องมารอลุ้นกันว่าอนาคตของดอนนี่ ฟาน เดอ เบคของเขาจะเป็นแบบไหนจะได้พิสูจน์ตัวเองกับแมนยูไนเต็ดจนจบฤดูกาลหรือไม่ หรือว่าจะถูกปล่อยตัวออกไปในตลาดช่วงเดือนมกราคมนี้ งานนี้ก็ต้องติดตามมันต่อไปนะครับ อย่าลืมนะกดไลค์ Subscribe กดแชร์ให้ด้วย